Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับผมบังฮูอะไหล่แต่งครับผม ก็คือ อันนี้ก็คือพาชมบรรยากาศร้านผมนะครับผมก็คือได้ทำการ modify รถแต่ละรุ่นก็คือมีไม่ว่าจะ Isuzu Chev Revo Vigo คือทุกรุ่นครับเราทำการ modify ได้หมดครับผม
ทำไมมาถึงเปิดอู่ครับ
เปิดอู่เพราะใจรักครับผมแล้วก็ชอบด้านนี้แล้วก็ประจวบกับคุณพ่อเปิดอู่อยู่แล้วเกี่ยวกับทำแอร์เกี่ยวกับระบบสายไฟรถยนต์ก็คือพ่อเปิดมาได้30 ปีครับแต่ผมเพิ่งพัฒนามาได้8 ปีมาเปิดเองอยู่8 ปีทำงานระบบสารสนเทศครับก็พัฒนามาการจูนรถครับผมและก็ใจรักครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
มีครับด้านการเรียนรู้และความจำครับในการจำในการทำรถแต่ละรุ่นก็คือจะไม่เหมือนกันใช่เพราะว่าเราก็ต้องเราทำเปิดอู่รับหมดเลยทุกอย่างก็คือเราต้องแบ่งแยกครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยครับผม
ครับแล้วเรา ผ่านมันมาได้ไง
ผ่านมันมาได้เพราะเรียนรู้แล้วก็ผู้ใหญ่สนับสนุนครับมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ด้านหลังแล้วก็คือคอยสอนเราเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับในการแต่งครับผมครับผม มาเจอกับเชฟคันเหลืองนะครับคันนี้ก็เป็นสเต็ปไล่ข้างครับเครื่องเดิมเครื่อง 2005 ครับผมแต่ว่าคันนี้ก็คือเน้นใช้งานครับเน้นใช้งานและแอบซิ่งหลังถนนได้ครับผม ใช่ครับ
ที่อู่ลูกค้าส่วนมากจะเป็นยังไงบ้างครับที่เข้ามา
จะหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าทั่วไปหรือว่าวัยรุ่นอยากแต่งอยากซิ่งแล้วก็ อยากแรงเลยมันก็จะมีหลายลูกค้าหลายอย่างแต่รถบ้านค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ใช่เน้นใช้งานกันคันนี้เป็น All New U4 ครับผมจากเดิมเครื่องข้อเหวี่ยงขาดมาก็เลยทำการมาเปลี่ยนเครื่องเป็น 4JJ3 ครับแล้วก็ไล่เทอร์โบปั๊มหัวฉีดใหม่ก็คือหัวฉีดใช้ของ Fulltech ครับแล้วก็ปั๊มใช้ของรวมช่างเชียงกงครับผมเทอร์โบของกาดเทอร์โบเป็นF55 ฝาหน้า 3,000 ครับ ครับผมคันนี้ก็ เฟืองท้ายเราก็ไล่ใหม่เป็นใส่ Limited Slip เฟืองท้าย 3.5 ครับจากเดิม 4.1 ครับผม
ดูทรงรถรอบๆหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม
คันนี้เราไล่ช่วงล่างด้วยหรือเปล่าครับ
ได้ครับผมคันนี้ทำด้วยครับผม
ครับผม
ก็คือคันนี้นะครับก็คือจะมีโช้คของโปรพัทครับ มีโช้คโปรพัทนะครับระบบเบรกยังเดิมอยู่ครับผม แล้วก็ ทำการไล่เว้าคัสซีครับเพื่อเตี้ยเพื่อใช้งานได้ครับผม แต่นี้ข้างล่างก็คือจัดแหนบตามอันนี้คือลักษณะแหนบเดิมแค่รัดแหนบเข้าไปครับผม
ครับผม
ใช่ล้อเป็นของ D1 ครับ
ครับ
คันนี้ก็เป็น U4 ครับผมก็เครื่องเดิมพังเหมือนกัน อันนี้เราก็มาทำใหม่แล้วก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงเป็น 3,000 นอกครับเป็นลูก3,000 ไซส์50คันนี้ก็ปั๊มของรวมช่างเหมือนกันครับผมแล้วก็เทอร์โบใช้ของสีโกศักครับคันนี้ใช่จะเป็น F55 ฝาหน้า 3,000 เหมือนกันใช่สเปคเครื่องแล้วก็ โดยส่วนรวมก็หน้าคันนี้ก็มีแปลงหน้าใหม่เป็นหน้า 1,900 ครับผม หน้า 1,900 แต่ระบบอื่นก็คือยังคงคอนเซปต์รถบ้านอยู่คันนี้ก็ใช้งานได้ครับก็มีเว้าคัสซีแล้วก็มีโช้คนิดหน่อยครับคันนี้
ส่วนมากมันจะพังเพราะอะไรครับเครื่องพัง
ครับ เครื่องของมันนะครับก็คือตามตำแหน่งรูน้ำมันเครื่องเนี่ยตัวสูบ4สูบที่4มันรูมันจะเยื้องกันอยู่ครึ่งรูครับมันก็ชอบมีปัญหาถ้าในการเราทำการ modify ขึ้นแรง
ครับผม
ครับผมข้อเหวี่ยงก็จะขาดง่าย
ครับผม
ครับ
เด็ก
คันนี้เป็นวีโก้ครับผมวีโก้เครื่อง 3,000 อยู่แล้วแต่ว่าเครื่องเดิมเทอร์โบขาด overrun ครับผมอันนี้ก็ทำการ เครื่องใหม่เซ็ตเครื่องใหม่ก็ยังอยู่ใน size standard อยู่ครับผมก็ยังเป็นวีโก้ 3,000 อยู่ก็มีเปลี่ยนเทอร์โบอินเตอร์ครับผมเทอร์โบอินเตอร์ระบบการระบายอากาศครับผมคันนี้ก็คือ อันนี้เดิมจริงๆอันนี้ remap อย่างเดียวครับผม remap อย่างเดียวก็คือเครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องคันนี้ก็คือปกติเลย remap อย่างเดียวอันนี้ไว้ซิ่งหลังถนนได้ครับผม ครับ
ส่วนมากเราก็ทำทุก step เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ทำทุก step ครับตามความต้องการของลูกค้าเลยครับผม
โอเคครับผมเอาต่อไปครับ
อันนี้เป็น New Shape ครับคันนี้ไม่ได้อะไรมากครับผมเป็นรถวิ่งอะไหล่ที่อู่ด้วยแล้วก็คือ
อ๋อ
ก็มีจัดทรงครับคันนี้มีจัดทรงไว้วิ่งอะไหล่ทนทนเหนียวเหนียว คันหนึ่งครับผม
แล้วอะไหล่ยังเป็นไงบ้างครับพี่สำหรับเชฟอะ
เชฟอะไหล่พอหาได้นะครับไม่แพงอย่างที่คิดครับผมแต่อะไหล่ก็ยังพอมีผลิตอยู่ครับผมใช่
ครับ ครับผม ต่อไปฮะ
อันนี้เป็น 1,900 ครับผม 1,900 ทำการ remap เปลี่ยนเทอร์โบครับคันนี้เป็นเทอร์โบปาก 41 ครับผมแล้วก็ remap เปิดรอบ 5,000 ครับผม
ครับผม
ใช่ ครับอันนี้เป็นรีโวคันของผมเองเลยครับผมก็คือจะเป็น จากเดิมเป็นเครื่อง 2.4 ครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยนเป็นเครื่อง 2.8 ใน step ไล่ข้างครับคันนี้จูนแรงม้าอยู่ที่ 446 ครับแรง torque อยู่เกือบ 900 ครับผมทำเวลาดีสุดคือ 402 เมตรคืออยู่ที่ 12.1 ครับแล้วก็201 เมตรอยู่ 7.5 ครับ
ครับผม
ครับผม
คันนี้นี่จะไปวิ่ง Racing Mania ด้วยป่ะครับผม
คันนี้ไปด้วยครับผมไปที่สุราษฎร์ด้วยครับ
อ่าครับ คอนเซปต์ ของเราอะฮะ
คอนเซปต์ของผมคือแต่งได้แรงได้สวยด้วยแล้วก็ต้องใช้งานได้ด้วยครับ คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะครับ
อ่าไปดูกันต่อ
ครับผม
ข้างนอกครับแต่งอะไรบ้างครับ
ภายนอกนะครับก็คือหน้าคันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น GR ตัวใหม่ล่าสุดครับผมแล้วก็แปลงโป่งแต่ก่อนคันนี้คือเป็นตัวโลกระจกมือหมุนล้อกระทะ แล้วก็เบรกใส่ของ 5U ครับจาน 360 ล้อ D2 ครับผม แล้วก็ ระบบช่วงล่างก็จะเป็นโช้คของ Super J ครับ แล้วก็ของ TT ครับด้านหลังแล้วก็ประตูเป็นคาร์บอน Kevlar ครับเป็นไฟเบอร์เพื่อทำการไล่น้ำหนักเบาครับผม ใช่แล้วก็ภายในก็คือยังคอนเซปต์เดิมๆอยู่รถใช้งานครับ รถใช้งานได้แล้วก็พวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็น multifunction ครับ มีถัง NOS เสริมเพื่อความสวยงาม Defi ครับผม วัด boost ใช้วัด boost แท้ครับ
อืม
ใช่มีกล่องของ Alpha Tech
ครับ
ครับผม จูนกล่องหลัก ADM ครับผม
ครับ อ่า โอเค
แล้วก็ด้านท้ายเราทำการเปลี่ยนเป็นระบบเบรกของดิสหลังครับใส่ล้อ D1 ครับเพราะน้ำหนักเบายาง Hero Dac ครับ ระบบล่างจัดแหนบเองทุกอย่างครับออกตัว60ฟุตตอนนี้อยู่ 1.6 ครับ แล้วก็พวกชุดค้ำก็จะเป็นของพิกิตครับ
ครับ
ของพิกิต ใช่ ฝาท้ายก็ยังเป็นงานหุ้มอยู่ครับยังเน้นหนักด้านท้ายอยู่
ฝากถึงแฟนๆหน่อยฮะ
ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับไม่ว่าจะรุ่นไหนผมก็รับหมดครับผม
ครับติดตามได้ทางไหนบ้างฮะ
ฝากติดตามได้ที่ทาง Facebook ครับบังฮูอะไหล่แต่งหรือ ID Line นะครับบังฮูครับ BUNGHU บังฮูครับผมก็คือสามารถแอดเข้ามาได้ครับผม บังฮูเลสซิ่ง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.